ย้ายกล้วยขึ้นทั้งบ้านแล้วแล้ว ย่างมันเข้ากัน โอ้ย มันเข้าคือมันหญ้าดอก <laughs> ว่ามันหญ้าหลายก็เข้าพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้ ทั้งล่มบ่เนี่ยเอายังมาล่มเติม โอ้ย ตื่นหมดอันนี้ก็ได้ จังมาเกิดอิหยังอยู่นี่ <laughs> นี่ว่ามันอิหยังอันนี้ก็ได้มึงดู ตื่นหมด <laughs> เฮ็ดไปเองก็ตื่นเองเด้อเดี๋ยวนี้มึงดู โอ้ย เปิดหน้าต่างมายามมื้อคืน ว่ามันหยังล่ะเด้ <laughs> เห็นเงามืดๆว่ามันหยังมาเยือนมันทั้งเที่ยก็ได้ โอ้ <laughs> มึงดู เฮ็ดให้คนตื่นตัวเดียวนี่ พู้น ทั้งลมทั้งสมุนยำ สิได้กินหยัง บ่ได้กินดอก พู้นน่ะ สมุน สามตัวพู้นเนาะสมุน ลงไปยำบัดนี้ โอ้ บ่คือดอกบ่คือดอก